อย่างนี้บอกให้ทำงานไง
โอ้ยคุณนายขาเพลงนี้ถ้าหากว่าเปิดมาใครได้ยินเขาก็เต้นกันไม่เชื่อลองดู
พอ
ไม่เต้นเหรอคะลองดูอีกสักที
พอแล้ว
โอ้ยแสบหูหมดแล้ว
เสร็จแล้วยังงานอะ
ยังค่ะยังค่ะ
กวาดใบไม้เสร็จไปตากผ้าอ้อมด้วย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้แขบเข้า
ไว้พูดเป็นอะไรอ่ะ
ก็บ้านเดียวกับมึงนั่นแหละ
ไอ้บ้านนอก คุณนายคุณนาย
อะไร
ไม้กวาดกูหายใครเอาไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ ไม่น่ารักไม่น่ารักเลยนะ
นี่แม่ออฟบอกว่าให้ไปตากผ้าอ้อมเดี๋ยวนี้
ค่ะก็หนูเหมือนแม่มึงเลยเหมือนแม่มึงเลย
ได้ยินเต็มหู
โอ้อย่าไปบอกแม่นะคะ
บอกแน่
จะบอกไม่บอก
เอาสิ
เหมือนแม่มึงเลย เลือดแม่มึงแรงขอโทษนะคะอย่าไปบอกแม่นะคะ ตอแหลตอแหลแม่มึง
นี่
อ๋อตอแยเหมือนแม่ค่ะแม่น่ารัก